ด้วยนะ
ฟังนะหนิง
ไปเลยรีบไประยองเลยเดี๋ยวจะโดนดุ
หนูจะเป็น support นะหนิง
ไม่ต้องดูไประยองเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เอา หนูเป็น FC ที่หนึ่งของนะหนิง
เออ เอออ่ะอ่ะ
หนูขอฟังนะหนิงแป๊บนึง
อ่ะ
อุ้ย
เออเออเออ
พวกพี่ไม่กล้าถามเลย
เออไม่กล้าถามเลย
โอ้ย
ไปหาพี่พลอยให้หนูก่อน
อ่ะพี่หนิงค่ะวันนี้เอาเรื่องงานกันนิดนึงวันนี้ได้เห็นความสามารถของลูกค่ะ เป็นไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าดีใจดีใจทั้งลูกทั้งหลานเลยเพราะว่ามันก็เป็นความสุขของพวกเขาเวลาที่พวกเขาได้เต้นพวกเขาได้เล่นแต่ก็ตะกี้ก็อึ้งกับคำตอบเขาเหมือนกัน
อ่า ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสิ่งที่เราถ่ายทอดไปและกับโชว์วันนี้ที่เขาทำออกมาได้ดีมาก
อืม
จริงๆต้องพูดว่ายกความดีความชอบให้ครูดีกว่าตัวหนิงเองหรือตัวพี่โอเองอ่ะก็จะเป็นแบบเหมือนหน่วย support แล้วก็หาสิ่งที่เขาอยากได้เขาอยากทำมาให้ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขอบคุณในความตั้งใจของเขาถ้าสมมุติว่ามี goal มีเป้าหมายอะไรเงี้ยก็ต้องทำทั้งสองคนก็พยายามจะถามหนิงว่าทำไมไม่มีใครมาแบบเอาหนูไปสักทีนึงก็มีนะคะมีคนมาขอเหมือนกันมาขอกับหนิงเองเพราะว่าหนิงต้องบอกว่าส่วนตัวเด็กสองคนนี้ก็ดูแลอยู่ด้วยกันดูแลเด็กสองคนนี้อยู่ทั้งคู่เลยแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเธอยังไม่พร้อม ให้วันหนึ่งที่แบบว่า มันต้องสำหรับหนิงอะในฐานะคนทำงานมันต้องแบบว่า ตั้งใจกว่านี้อีกแล้วก็ต้องแบบว่าพยายามกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ วันนี้ลูกสาวสอบผ่านไหมครับแล้วก็รวมถึงน้องแสนดีด้วยในการให้สัมภาษณ์สื่อเต็มตัวครั้งแรกเลยอ่ะ
ตกใจมากทุกคนบอกแอบบอกเลยว่าตกใจมากทั้งคู่เพราะตะกี้ตอนที่พี่ๆบอกว่าขอสัมภาษณ์เด็กสองคน
เออ ใช่ใช่
เราก็มีความรู้สึกว่าลุ้นว่าเขาจะยังไงแต่ก็เชื่อว่าทุกคนน่ะเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆเนอะก็จะรู้ว่าโอเค
ขนาดคนหนูยังเก่งเลยอ่ะ
จะคุยกับเขายังไงแต่พอเห็นสัมภาษณ์แล้วเราก็บอก มันคงอยู่ใน DNA มั้งแล้วมันก็จริงๆนอกจาก ใน DNA มันก็คงเป็นทัศนคติของเขาในการใช้ชีวิตเราก็รู้สึกว่ามองหน้ากับพี่โอ๊ตยังแอบแบบพูดกันเบาๆว่า
อืม
ก็ไม่เสียแรงที่เราจะบ่นกันจนถึงแบบว่าเราสองคนแม่ลูกแม่สองคนก็จะพูดว่า ปากเราสองคนเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องเย็บแล้วนะมันฉีกไปถึงอะไรอย่างไปฉีกกันแล้วบ่นกันแบบบ่นกันมากอะไรเงี้ยแล้วเมื่อคืนเราอยู่ด้วยกันเมื่อคืนเรานอนค้างด้วยกัน4คนใช่ไหมคะเราก็คุยกันบอกว่า ฉันกับแกเนี่ยมาสนิทกันได้เนี่ยก็เพราะมันสองคนเนอะตั้งแต่ท้องบุญพาบุญของมันสองคนทำให้เรามาเจอกันมาสนิทกันก็นั่งคุยกันปรับทุกข์กันตามภาษาแบบ ตามภาษาแม่ๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วลูกก็เป็นแบบเห็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขมันก็เป็นแบบ
ครับ
สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามันดีจังเลยที่มีลูกอะไรเงี้ย
ในมุมมองพี่หนุ่มในมุมมองพี่หนิงคิดว่าลูกโตเต็มเป็นสาวหรือยังในสายตาเรา
โห
เพราะว่าเขาเป็น
โตไวมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่ในระยะเวลา2ปีที่ผ่านมายอมทิ้งอะไรในหลายๆเรื่อง
อืม
แล้วก็โฟกัสทุกอย่างอยู่ที่เขาทิ้งในหลายๆเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นประโยชน์หรือว่ามันไม่จำเป็นกับชีวิตแล้วก็แบบทุ่มเททุกอย่างให้เขาวันนี้รู้สึกดีใจรู้สึกมีรอยยิ้มว่าเฮ้ยจุดสตาร์ทของความมี energy ของความสดใสของความ มีพลังของความเป็นเด็กหญิงปณิลินคนเดิมมันเฮ้ยมันกลับมาแล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่หนิงขออนุญาตถามถึงบร กี้เลยที่ลินอยู่ดีก็พูด
ที่นิรินให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องคุณพ่อ
คุณพ่อ
มันเป็นอย่างนั้นที่น้องแบบก้าวผ่าน
อยู่ๆนางก็พูดขึ้นมา
เออ
เออ
ก็อุ้ยสัมภาษณ์อย่างนี้แล้วน้ำตา
โอ้ยน้ำตาไหลแล้วเออ เพราะว่า
จะลื้น
ความตื้นตันดีใจเนาะที่
มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยลูกเราเก่งจังเลยอ่ะมันลูกเรา move on ได้แล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วลูกหาจุดที่แบบที่ move on ได้ว่าอะไรเพราะหนิงพยายามจะสอนลูกหนิงด้วย อย่างนี้ต้องบอกว่าหนิงเองอะค่ะ เวลาเลี้ยงลูกเนี่ยหนิงมักจะมีผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาหนิงอะหลายๆคนมากๆหนึ่งในนั้นเนี่ย ที่เป็นผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาหนิงที่ดีมากๆตั้งแต่มา5 ปีก่อนคือพี่ตู่นันทิดาหนิงเคยถามพี่ตู่ว่าพี่ตู่แบบพี่ตู่เลี้ยงลูกหนิงเรียกแม่ตู่แม่ตู่เลี้ยงลูกดีมาก ทำยังไงให้ลูกหนิงอะมีทัศนคติมีกำลังกายกำลังใจที่แบบเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็แบบใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม่ก็จะสอนเสมอทุกครั้งที่มีโอกาสเจอกันว่าให้เลี้ยงลูกจากความเป็นจริงแล้วก็ใช้หัวใจเราที่เรารู้สึกว่า
ครับ
เราอ่อนโยน
ครับ
เลี้ยงเขา แล้ว ตะกี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่แบบหนิงก็จะตอบยังไงอะไรเงี้ยมัน
คือเราไม่ได้ถามแต่ว่าน้องก็พูดเออ
น้องก็พูดขึ้นมาเองมัน
ออกมาจากใจว่าสิ่งที่น้องทำตรงเนี้ยมันทำให้น้อง move on เกี่ยวกับเรื่อง อันนี้ได้
ดีใจอ่ะเพราะจริงๆหนิงอ่ะเคยพูดตั้งแต่ day one ที่ลูกหนิงเองได้มีโอกาสเล่นละครหรือว่าได้เข้าทำงานในวงการบันเทิงว่าตัวหนิงเองอ่ะหนิงห่วงลูกมากถ้าจะอยู่ในจุดตรงนี้เหมือนที่เราอยู่เพราะมันต่อสู้เยอะเนาะแล้วมันก็
ครับ
ในความที่โซเชียลมันเยอะเดี๋ยวนี้บางทีมันทำอะไรเราต้องระวังตัวเราเยอะๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากให้ลูกเราอ่ะเป็นเป้าของแสงหรือเป้าของจุดโฟกัสอะไรใดๆแต่พอเขาพูดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขามีความสุขแล้วเขาชอบแล้วเขา move on วันนี้ก็ลุยเลยลูกแม
อืม่
ก็พยายามทำ support ให้ได้อย่างเต็มที่อ่ะก็รู้สึก ลูกฉันโตแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
และช่วงเนี้ยโซเชียลมันจะมีการพูดถึงครอบครัวเราอย่างเงี้ยตัวน้องเองหรือพี่หนิงได้มีการห้ามหรืออะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการเสพโซเชียลในเรื่องข่าวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ว่าน้องอะเสพโซเชียลแล้วก็คนรอบข้างเพื่อนๆรุ่นพี่อะไรเงี้ยพอเวลาเสพโซเชียลเสร็จก็จะมาถามน้อง
อืม
น้องก็จะมีบางคำถามที่น้องไม่เข้าใจน้องก็มาถามเราเราก็จะพูดบอกว่า เสพให้มันน้อยๆหน่อยแล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเราเสพแล้วเป็นทุกข์แล้วเป็น energy ที่เรารู้สึกว่าเราหงุดหงิด เราต้องรีบปล่อยวางให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่ ทำแล้วมีความสุข
อืม
เขาทำทุกอย่างได้ดีขึ้นเยอะมากๆจนกระทั่งคำตอบเมื่อกี้นี้แล้ววันนี้เห็นสิ่งที่เขาทำอ่ะหนิงรู้สึกว่าเวลาที่เขาอยู่บนเวทีเขาดู
อืม
smart จังเลยอ่ะถึงแม้ว่าโอเคการแสดงของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แบบ
ครับ
professional แบบที
อืม่
แบบที่สุดแล้ว perfect หรือมืออาชีพแต่ว่าความ
มืออาชีพทำ
smart หรือว่ารอยยิ้มเขาและความสุขเขาที่เขาได้ทำสิ่งนี้ หนิงรู้สึกว่าเฮ้ย ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกหนิงแล้วขอบคุณที่แบบที่เราโอบกอดกันแล้วเราก็ไปด้วยกัน ไปด้วยกันแล้วก็เข้าใจกันเพราะว่าเขาก็คือพลังให้หนิงพยายามที่จะยิ้มแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหนิงก็บอกเขาว่า
อืม
ก็ให้แม่เป็นพลังให้นิลินแล้วก็ยิ้มที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย
เหมือนนิรินก็มาเติมพลังบวกให้กับพี่หนิงในเรื่องนี้ด้วย
โอ้โหคือที่สุดแล้วอะถ้าหลังๆคล้ายๆบอกว่าหนิงดูซอฟต์ลงหนิงดูเบาลงหรือหนิงดูแบบ หนิงดูมีความสุขขึ้นหนิงดูยิ้มหนิงดูมีความหนิงดูสดใสขึ้นหนิงก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะ ยกให้ลูกเลยชีวิตหนิงอะหนิงอุทิศให้เขาอยู่แล้วอะไรที่มันมีที่ทำให้เขามีความสุข
ครับ
เราอะพร้อมที่จะทำสิ่งนั้นเพราะว่า เขาคือผ้าขาวที่เรารู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นจะต้องมาเจ็บปวด
ครับ
ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าอะไรที่เราสามารถถอยได้แล้วเสียสละได้อะเรา ก็อยากทำทุกเรื่องค่ะ
น้องขออนุญาตถามครับกับเรื่องข่าวที่ผ่านมาตอนนี้มันแบบเป็นการ grand opening ของทางอันนั้นเรียบร้อยแล้วตัวพี่หนิงรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ถ้าเป็นอันเนี้ยหนิงขออนุญาตจริงๆว่าวันเนี้ยหนิงกับลูกอะมีความสุขมากๆหนิงขออนุญาต
อ่า
ไม่พูดถึงเรื่องของใครเลยวันนี้ ยังไงก็ได้วันนี้หนิงกับลูกมีความสุขที่สุดแล้วอันนี้หนิงขออนุญาตแล้วแบบขอโทษจริงๆที่ไม่ขอตอบเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
ได้ครับพี่หนิง ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรเลยหนิงเข้าใจพี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วหนิงก็เข้าใจว่า เวลาสัมภาษณ์อ่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องสัมภาษณ์ต้องอัปเดตกันแต่ว่าในส่วนของหนิงเองหนิงรู้สึกว่าวันนี้หนิงยืนณวันนี้หนิงเข้มแข็งลูกหนิงเข้มแข็งแล้วหนิงก็มีความสุขลูกหนิงมีความสุขจบแล้วที่เหลือใครจะอะไรยังไงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันค่ะ
อืม วันเกิดที่ผ่านมาเห็นฉลองคู่กันเลยเพราะว่าเกิดวันเดียวกันเป็นไงบ้างพี่
เป็นวันเกิดที่ก็มีความสุขมากเพราะปีนี้จริงๆหนิงต้องบอกว่าเป็นวันเกิดที่ simple มากไม่ได้มีการจัดงานวันเกิดอะไรใดๆที่มันเหมือนทุกปีที่มันยิ่งใหญ่อลังการแล้วเชิญเพื่อนเยอะๆ
ครับ อืม
ก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นกลุ่มที่แม่ๆที่มีลูกกันอยู่แล้วอาจจัดให้วันหนึ่งที่จัดรวมๆกันหลายคนแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นเราแม่ลูกกินข้าวด้วยกันในครอบครัวมันเป็นอะไรที่ธรรมดาแล้วก็เบาแต่มันเป็นความธรรมดาเบาแล้วสบายแล้วรู้สึกว่าแบบ
enjoy
ชีวิตการมีความสุขมันก็คือแค่ family แค่นี้เอง
มันก็คือ moment หนึ่งที่น่าจดจำสำหรับคุณ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ครบเลยนะ แม่น้องแล้วก็แบบ
โอ้เราด้วย
ครอบครัวเราทั้งครอบครัวเลยมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องมีอะไรที่แบบ ประดิษฐ์หรือปรุงแต่งเลยอะค่ะ
ครับตอนนี้ลูกเราได้สอบผ่านแล้วเกี่ยวกับเรื่องการเต้นการร้องอะไรเงี้ยพี่หนิงมีอะไรจะฝากให้แบบเผื่อผู้จัดหรือ
โห
เออถ้าเขามีมาติดต่อ
คนอื่นๆอะไรเงี้ยสนใจอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่กล้า
อีกแม
พี่
่
อันนี้
เพราะว่าเขาโตเป็นสาวแล้วเขามีความคิดเป็นของตัวเองที่ดีมากๆเลยพี่
ก็เคยเมตตาแม่ยังไงก็ฝากเมตตาลูกแล้วก็เมตตาหลานทั้งเยนิลินแล้วก็แสนดีทั้งคู่เลยนะคะอะไรเงี้ยก็คือแบบ ก็ขอให้เขาทั้งคู่แหละก้าวไปได้อย่างประสบความสำเร็จทั้งคู่ค่ะ
คือเขามาสายดาราแน่นอนนะครับพี่ก็คือบันเทิงแน่นอน
ณวันนี้ก็อาจจะต้องยอมรับว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องเรียนเนี่ยแต่จะมีการแลกกันนะคะด้วยว่าถ้าสมมติยูเรียนตกเมื่อไหร่ยูจะถูกลดทอนเวลาการเรียนเต้นอยู่ชั่วโมงอยู่ลงเท่านั้นและยูต้องเอาเวลาในการเรียนเต้นไปเรียนพิเศษเพิ่มอันนี้เป็นดีลระหว่างหนิงกับนิรินที่ถูกดีลไว้อยู่แล้ว
อืม ครับ
ว่าเรียนก็ต้องให้ได้ด้วยซึ่งจริงๆอะ เป้าหมายเขาเองอะถามว่าเขาอยากเป็นอะไรเขาบอกว่าเขาอยากเป็นหมอพร้อมกับเป็นศิลปินหนิงบอกว่ามันยากมากนะแล้วหนิงก็ถามว่าเป็นหมออะไรแม่ว่าหนูอยากเป็นหมออะไรดีล่ะอะไรก็ได้ที่ฉีดหน้าแม่ได้แล้วก็ทำศัลยกรรมให้แม่ได้แล้วกัน
อ๋อเป็นแบบเป็นหมอสันเหรอ
ขอเป็นหมอศัลย์หรือหมอ skin แล้วกันนะจะได้แบบว่า พยุงร่างแม่ให้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความฝันของเขาแบบนั้นซึ่งเราก็ไม่ปิดกั้นแหละ
ครับ
แต่ก็
น้องก็ทำตามกฎ
ต้องทุกอย่างต้องทำตามกฎถ้าเรียนตกก็จะลดชั่วโมงการเรียนเต้นหรือเรียนร้องลงแต่ถ้าเรียนได้ดีชั่วโมงการเรียนเต้นเรียนร้องสามารถเรียนเพิ่มได้ค่ะ
ทุกอย่าง ครับโอเคครับขอบคุณครับพี่หนิง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ